คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าจากป่าลึกไหม บางเรื่องฟังดูเหมือนตำนาน แต่เมื่อฟังบ่อยเข้า คุณจะเริ่มสงสัยว่ามันอาจจะเคยเกิดขึ้นจริง ที่ป่าพุเตยจังหวัดสุพรรณบุรี มีเรื่องเล่าเก่าแก่ เกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่ง นางสวมชุดขาวห่มผ้าเหมือนแม่ชี แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร หรือมาจากไหน ชาวบ้านเรียกเธอว่า นางไม้ห่มขาว ว่ากันว่าเธอจะปรากฏตัว เฉพาะในคืนเดือนเพ็ญใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าทึบ เสียงฝีเท้าแผ่วเบา กลิ่นหอมเย็น และเสียงเพลงโบราณจาง คือสัญญาณว่า เธอกำลังมา แต่ระวังให้ดี ถ้าคุณเข้าไปโดยไม่เคารพสถานที่ หลายคนเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบ ของผู้หญิงที่ไม่เห็นตัว แล้วหายไปไม่มีใครพบอีกเลย บางคนเชื่อว่าเธอปกป้องผืนป่า บางคนว่าคือวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน แต่ทุกคนต่างบอกตรงกันว่า เธอ งดงาม และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน คุณล่ะ กล้าเดินเข้าป่าคืนนั้นไหม ถ้าชอบ กดติดตาม เสียงจากความมืดจะกลับมาอีกครั้ง